แผ่นดินไหวครับเพื่อนๆครับเมื่อเช้านี้ใครรู้สึกบ้างฮะซึ่งต้องจับตานะครับคาดว่ารอยเลื่อนใหม่เขย่าพิษณุโลกนะครับขนาด สี่จุดห้า ฮะเรื่องนี้เป็นอย่างไรนะครับผมเดียวธีรเดช คำเหลือสถานีประชาชนไทย พี บี เอส รายงานให้ฟังนะครับตามรายงานนะครับของโต๊ะข่าวออนไลน์ไทย พี บี เอส รายงานว่ากรมทรัพยากรธรณีสันนิษฐานแผ่นดินไหวขนาด สี่จุดห้า จังหวัดพิษณุโลกนะคาดการจะเป็นรอยเลื่อนที่มองไม่เห็นครับซ่อนตัวอยู่ใต้พื้นดินยืนยันว่าไม่ใช่แผ่นดินไหวจาก สิบหก รอยเลื่อนที่เคยศึกษาไว้นะครับ ซึ่งวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับนายสุวิทย์ โคสุวรรณผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน ที่ปรึกษาทางการบริหารจัดการทรัพยากรธรณีให้สัมภาษณ์ไทย พี บี เอส ออนไลน์นะครับกรณีเหตุการณ์แผ่นดินไหวขนาด สี่จุดห้า พื้นที่ตำบลไผ่ล้อมอำเภอบางกระทุ่มจังหวัดพิษณุโลกนะครับซึ่งประชาชนหลายจังหวัดรับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนจากการประมวลข้อมูลร่วมกับกรมอุตุนิยมวิทยาพบว่าไม่ได้เป็นแผ่นดินไหวนะได้เกิดจากรอยเลื่อนใกล้เคียง สิบหก แห่งที่ว่ามีพลังที่กรมทรัพยากรธรณีเคยมีการศึกษาไว้ว่ามีความเสี่ยงเกิดแผ่นดินไหวได้นะครับ นายสุวิทย์ยอมรับว่าแผ่นดินไหวจังหวัดพิษณุโลกไม่เคยอยู่ในแผนศึกษารอยเลื่อนมีพลังของกรมทรัพยากรธรณีมาก่อนนะครับแล้วก็ไม่เชื่อว่าแผ่นดินไหวรอบนี้จะเกิดจากรอยเลื่อนใกล้เคียงในพื้นที่เช่นรอยเลื่อนเมยหรือว่ารอยเลื่อนอุตรดิตถ์คาดว่าน่าจะเป็นแผ่นดินไหวจากรอยเลื่อนที่มองไม่เห็นนะครับซ่อนตัวอยู่ใต้พื้นดินนะฮะอาจารย์ก็บอกว่ากำลังรวบรวมข้อมูลจุดศูนย์กลางของแผ่นดินไหว สี่จุดห้า ซึ่งคาดว่าน่าจะเกิดจากรอยเลื่อนที่ซ่อนตัวใต้ผืนดินเพราะว่าไม่ปรากฏหลักฐานแผ่นดินไหวมาก่อนนะฮะแล้วการเกิดครั้งนี้เนี่ยนะ ก็เรียกว่าเป็นรายแทงครับที่จะต้องไปศึกษาสำรวจพฤติกรรมและความเสี่ยงรวมถึงถ้าเกิดว่าผลศึกษาพบว่าเป็นรอยเลื่อนที่มีพลังก็จะถือว่าเป็นรอยเลื่อนที่มีพลังแห่งที่สิบเจ็ดของไทยด้วยนะฮะ นายสุวิทย์กล่าวอีกว่าในช่วงเช้านี้จะมีการประชุมร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อประเมินรอยเลื่อนที่ทำให้เกิดแผ่นดินไหวในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกเพื่อเตรียมลงพื้นที่ติดเครื่องมือวัดแผ่นดินไหวไปติดตั้งรอบศูนย์กลางและศึกษาข้อมูลนะครับรวมทั้งสำรวจผลกระทบบ้านเรือนของชาวบ้านในพื้นที่ที่อยู่ใกล้จุดศูนย์กลางแผ่นดินไหวด้วย สำหรับประเทศไทยครับกรมทรัพยากรธรณีเคยมีการศึกษารอยเลื่อนมีพลังไว้ทั้งหมด สิบหก รอยเลื่อนนะครับเช่นรอยเลื่อนแม่จันรอยเลื่อนเมยรอยเลื่อนอุตรดิตถ์รอยเลื่อนศรีสวัสดิ์รอยเลื่อนคลองมะรุ่ยเป็นต้นนะฮะเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรใครสัมผัสได้บ้างแลกเปลี่ยนมาหน่อยแล้วกันนะครับแล้วก็ฝากติดตามรายการสถานีประชาชนทางไทย พี บี เอส กฎหมายเลขสาม สิบสี่นาฬิกาห้านาทีจนถึงเวลา สิบห้านาฬิกาด้วยนะครับ